บทที่ สี่ สี่สิ่งที่จำเป็นต้องทำ หรือ Four Things You Have To Have To Do เพื่อเริ่มต้นการสตาร์ทเครื่องเดินทางมุ่งไปสู่เส้นทางอันสูงสุด นั่นคือเส้นทางแห่งการเกษียณ ภายในเวลาอันรวดเร็ว เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังการเทรนนิ่งนี้กันเลยนะคะ
เริ่มต้นธุรกิจเครือข่ายอย่างไรให้ถูกต้อง หรือท่านมีคำถามจากคนที่ท่านอุปถัมภ์เข้ามาครับพี่ครับผมจะเริ่มต้นอย่างไรช่วยอธิบายผมหน่อยนี่คือสิ่งที่ท่านต้องเรียนรู้และเอาไปสอนเขาบทที่สี่ สี่สิ่งที่จำเป็นต้องทำในบทที่สอง ผมได้บอกท่านนะว่าต้องทำอะไรบ้าง ในบทที่สามเราได้บอกท่านว่าท่านห้ามทำอะไรตลอดระยะเวลาที่ท่านทำงานกับองค์กรของท่านส่วนในบทนี้เราจะพูดถึงสี่สิ่งที่จำเป็นต้องทำถ้าหากท่านคาดหวังที่จะประสบความสำเร็จในการสร้างธุรกิจเครือข่ายให้มีองค์กรขนาดใหญ่ ขอย้ำอีกครั้งครับว่าสี่สิ่งนี้จำเป็นอย่างยิ่งหากท่านต้องการประสบความสำเร็จนักธุรกิจเครือข่ายที่ทำเงินได้มากกว่า แสนหรือสองแสนเหรียญต่อปีก็ประมาณสามถึงหกล้านหรือสิบล้านต่อปีเนี่ยนะ ได้ทำและกำลังทำสี่อย่างต่อไปนี้ ถ้าท่านอยากเป็นนักธุรกิจที่มีรายได้ต่อปีสามล้านห้าล้านสิบล้าน ตั้งใจฟังให้ดี เพื่อให้ท่าน และทีมงานของท่านเข้าใจจดจำและถ่ายทอดสี่สิ่งนี้ได้ง่ายขึ้น เราจะเล่าให้กับท่านฟังโดยเปรียบเทียบกับเรื่องราวง่ายๆแบบนี้ครับว่า สมมติว่านะท่านต้องการขับรถนะจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ท่านต้องการหนีบรรยากาศอันร้อนอบอ้าวแล้วก็วุ่นวายในเมืองหลวงไปสู่นะดอยเต่าดอยตุงอากาศบริสุทธิ์นะในตัวเมืองเชียงใหม่ หรือนอกเขตตัวเมืองเชียงใหม่แต่ตอนนี้ท่านอยู่กรุงเทพ ซึ่งแสดงถึงจุดเริ่มต้นในการดำเนินธุรกิจของท่าน การที่ท่านจะไปถึงเชียงใหม่แสดงว่าท่านได้ประสบความสำเร็จในธุรกิจแล้ว สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือก้าวเข้าไปในรถ แล้วก็สตาร์ทเครื่อง นะถูกไหมครับท่านจะขับรถจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ท่านต้องก้าวเข้าไปในรถแล้วก็สตาร์ทเครื่อง ไม่มีใครจะประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายหากปราศจากการเริ่มต้น การเริ่มต้นก็เปรียบเสมือนการสมัครเข้าเป็นสมาชิกต้องสมัครครับ step แรกสมัครสมัครหรือยังนะถ้าท่านอยากจะแนะนำผู้มุ่งหวังบอกผมพร้อมจะทำแล้วครับพี่ผมต้องทำอะไรครับสมัครครับขั้นตอนที่หนึ่ง ซึ่งอาจจะใช้เงินมากน้อยแตกต่างกันตั้งแต่ร้อยเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์สองร้อยถึง หนึ่งพัน เหรียญเป็นเงินไทยก็ สามพัน หกพัน สองหมื่น สามหมื่น ก็แล้วแต่บริษัทนะบริษัทที่ท่านสมัครก็เปรียบเสมือนกับยานพาหนะที่ท่านเลือกใช้ในการเดินทางครั้งนี้นี่เองสิ่งที่สองที่ท่านต้องทำก็คือการเดินทางมันต้องใช้น้ำมันเชื้อเพลิงถูกไหมการที่ท่านจะไปถึงเชียงใหม่ได้นั้นเนี่ยท่านต้องใช้น้ำมันเชื้อเพลิงจนหมดแล้วก็เติมใหม่ครั้งแล้วครั้งเล่า นะถ้าเกิดท่านขับจากกรุงเทพไปเชียงใหม่บางทีน้ำมันถังเดียวมันไม่พอท่านต้องเติมแล้วเติมอีกการใช้น้ำมันเนี่ยเปรียบเสมือนการใช้สินค้าท่านควรใช้ผลิตภัณฑ์ของท่านครั้งแล้วครั้งเล่าด้วยตัวท่านเอง แล้วก็ซื้อซ้ำๆทุกเดือนทุกเดือน เพราะโดยธรรมชาติแล้วบริษัทเครือข่ายมักจะมีผลิตภัณฑ์ประเภทอุปโภคบริโภคปกติผลิตภัณฑ์ที่ไม่ใช่อุปโภคหรือบริโภคมักทำการตลาดโดยวิธีการค้าปลีกหรือขายตรงแต่ก็ไม่เสมอไป การที่ท่านใช้ผลิตภัณฑ์ด้วยตัวเองก็มีข้อดีข้อหนึ่งนะครับตรงที่ว่าท่านจะตื่นเต้นไปกับมันท่านจะชอบท่านจะได้ผลลัพธ์ท่านจะตื่นเต้นอยากจะแบ่งปันอย่าลืมว่าบริษัทธุรกิจเครือข่ายใช้เงินไปกับการพัฒนาสินค้าแทนที่เขาจะนำมันไปจ่ายให้กับยาย่าณเดชน์แบทพิตแองเจลิน่าโจลี่อะไรเงี้ยเขาไม่จ่ายให้กับดาราเหล่านั้นเขาเอามาจ่ายให้กับเราตัวแทนนี่ออกไหมทำให้คุณภาพสินค้านั้นสูงกว่าสินค้าตามร้านของชำหรือสินค้าคู่แข่งยี่ห้ออื่นในหมวดเดียวกันมาก คุณภาพนะสูงมากเลยจำสิ่งที่เราคุยกันในบทที่หนึ่งได้ไหมครับว่าหากท่านมีผู้ใช้ผลิตภัณฑ์จำนวนเจ็ดร้อยแปดสิบคนแล้วแล้วก็ไม่ว่าท่านอยู่บริษัทไหนท่านจะมียอดขายมหาศาลเลยทีเดียวสิ่งที่สามนะหลังจากที่ท่านนะสตาร์ทก็คือสมัครสมัครแล้วก็ต้องซื้อแพ็กเกจ นะถ้าไม่ซื้อท่านจะมีสินค้าแล้วท่านจะได้เงินตามแผนการจ่ายผลตอบแทนที่ดีที่สุดได้อย่างไรถูกไหมครับ คราวนี้สิ่งที่สาม ที่ท่านต้องทำหลังจากสตาร์ทรถไปแล้วนั่นก็คือการเข้าเกียร์สูง แต่แน่นอนว่า ไม่มีใครนะสามารถออกรถได้โดยการเข้าเกียร์สูงทันที ทุกคนเริ่มจากเกียร์ว่างครับทุกท่านนะทุกคนเริ่มจากเกียร์ว่างก่อนทั้งนั้น สมมุติถ้าเราอยู่ในรถเราอยู่บนถนนที่ถูกต้องแล้วเราบิดกุญแจสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วเราก็เหยียบคันเร่งเพื่อใช้น้ำมันเชื้อเพลิงไปที่เรียบร้อยแล้วแต่เราจะไม่มีทางไปถึงเชียงใหม่หรือไม่แม้แต่จะขยับไปไหนเลยถ้าท่านไม่ขยับเกียร์ออกจากตำแหน่งเกียร์ว่างซะก่อน การเข้าเกียร์สำหรับรถของท่านก็คือการอุปถัมภ์ใครบางคนเข้าสู่ธุรกิจ เมื่อท่านสปอนเซอร์ใครบางคนท่านจะอยู่ในตำแหน่งเกียร์หนึ่ง ท่านควรจะอยู่ในตำแหน่งเกียร์หนึ่งห้าครั้ง นั่นคือการอุปถัมภ์คนเอาจริงห้าคนในบทต่อๆไปนะเราจะแสดงให้ท่านเห็นว่าท่านจะทราบได้อย่างไรว่าคนไหนเป็นคนเอาจริงคอยติดตามนะครับต่อไปท่านจะต้องสอนให้ห้าคนเอาจริงของท่านนั้นเนี่ยเข้าเกียร์เช่นกันนะครับ เมื่อเขาเข้าเกียร์หนึ่งห้าครั้งเช่นเดียวกับท่านท่านจะอยู่ในตำแหน่งเกียร์สอง ยี่สิบห้าครั้งต่อไปท่านต้องสอนให้ห้าคนที่เอาจริงของท่านเนี่ยสอนให้ห้าคนเอาจริงของเขาเข้าเกียร์หนึ่งห้าครั้งถ้าท่านทำสำเร็จถึงขั้นนี้ท่านจะอยู่ในตำแหน่งเกียร์สามท่านสังเกตบ้างไหมว่ารถของท่าน จะวิ่งได้ราบเรียบแล้วก็รุนแรงมากขึ้นแค่ไหนหากท่านอยู่ในตำแหน่งเกียร์สี่ องค์กรของท่านก็เช่นกัน ท่านต้องอยู่ในตำแหน่งเกียร์สี่ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เมื่อห้าคนเอาจริงของท่านอยู่ในตำแหน่งเกียร์สามท่านจะอยู่ในตำแหน่งเกียร์สี่ท่านอยากให้คนห้าคนเอาจริงของท่านมาอยู่ในตำแหน่งเกียร์สี่เช่นเดียวกับท่านหรือเปล่าครับเพราะว่าถ้าท่านสามารถช่วยให้เขาอยู่ในตำแหน่งเกียร์สี่ได้โดยการสอนให้เขาช่วยให้คนของเขาอยู่ในตำแหน่งเกียร์สามเพื่อทำให้คนของท่านอยู่ในตำแหน่งเกียร์สี่ ถ้าท่านทำสำเร็จท่านจะอยู่ในตำแหน่ง Overdrive ตอนนี้ไม่มีใครสามารถหยุดการเจริญเติบโตของท่านได้แล้วนี่แหละความมั่งคั่งร่ำรวยเริ่มต้นจากจุดนี้ ใครครับวันนี้เพิ่งเห็นภาพชัดเจนเลยพิมพ์คำว่าเขาขึ้นมา คอมเมนต์เลยเขา นี่คือ วิธีการประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่แล้วร่ำรวยมั่งคั่งจากธุรกิจเครือข่าย ที่คน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้และไม่เข้าใจแม้จะทำธุรกิจเครือข่ายมาแล้ว ห้า ปี สิบ ปี สิ่งที่สี่ที่ท่านต้องทำในการเดินทางครั้งนี้ก็คือแบ่งปันสินค้าครับให้กับคนที่ร่วมเดินทางไปกับท่าน ให้เขาได้ทดลองใช้ ให้เขาได้สัมผัสประโยชน์ที่ได้รับจากผลิตภัณฑ์ด้วยตัวของเขาเอง เมื่อเขาชอบสินค้าแล้วถามท่านว่าเขาจะไปหาผลิตภัณฑ์เหล่านี้ได้จากที่ไหนก็เท่ากับท่านได้สร้างลูกค้าไปโดยปริยาย สำหรับนักธุรกิจเครือข่ายแล้วสิ่งนี้ถือว่าเป็นการค้าปลีกในธุรกิจ เห็นภาพไหมครับ ท่านจะพบว่า เดี๋ยวผมจะสรุปนะสี่ขั้นตอนที่ท่านเห็น ท่านจะพบว่า ตั้งแต่เราได้เริ่มนะบรรยายตั้งแต่บทแรกบทที่สองจนในขณะนี้เนี่ยเราอยู่ในหัวข้อที่สามที่สี่แล้วเนี่ย เราได้พูดถึงสิ่งที่ท่านต้องทำในภาพรวมไปทั้งหมดแล้ว เราไม่เคยพูดกับท่านแม้แต่คำเดียวนะครับว่าท่านต้องออกไปขาย เรายังย้ำคำเดิมๆว่า ท่านไม่ต้องขายตามความเข้าใจของโลกแต่เราได้พูดกับท่านอย่างชัดเจนว่าให้ท่านแบ่งปันสินค้าให้กับเพื่อนของท่าน ท่านอาจจะแบ่งปันสินค้าให้กับคนแปลกหน้าก็ได้เมื่อเขาเห็นประโยชน์ที่ได้รับจากผลิตภัณฑ์และแผนรายได้แล้วเขาก็จะกลายมาเป็นเพื่อนของท่าน ท่านไม่จำเป็นต้องมีลูกค้าปริมาณมหาศาลนะครับ สมมติท่านมีลูกค้าสิบคนเท่านั้นหรือน้อยกว่านั้นก็ไม่เป็นไรท่านก็แค่ทำรายได้จากข้อสี่ได้น้อยมาก หรืออาจจะไม่ได้เลย หากท่านทำข้อหนึ่งถึงข้อสามแค่นั้นไม่ทำข้อสี่ท่านก็ยังไปถึงเชียงใหม่ได้อยู่ดีเพราะฉะนั้นท่านจะเห็นว่าข้อสี่มันไม่ใช่ข้อที่สำคัญเท่าไหร่นักการขายปลีกไม่สำคัญเท่าไหร่นักทำแค่ข้อหนึ่งถึงข้อสามก็สำเร็จในธุรกิจเครือข่ายท่านก็ไปถึงเชียงใหม่ได้ เพื่อนท่านนั่งอยู่ในรถไม่ต้องกินผลิตภัณฑ์หรือสินค้าท่านก็ขับพาเขาไปถึงเชียงใหม่ได้อยู่ดีแต่อย่างไรก็ตามถ้าท่านทำข้อสี่มากแต่ท่านไม่ได้ทำข้อสามก็คือการเข้าเกียร์ซะแล้วเนี่ย ท่านไม่มีทางขยับไปไหนได้เลยทั้งนั้นและนี่คือสิ่งที่เซลแมนทำกันเอาละครับเมื่อท่านเข้าใจบทเรียนนี้และสามารถที่จะผสมผสานเข้ากับความรู้ที่ได้จากการที่ผมแบ่งปันตั้งแต่บทที่หนึ่งบทที่สองบทที่สามจนมาถึงบทที่สี่ ท่านได้เข้าใจถึงทัศนคติที่ถูกต้องเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายแล้ว แล้วท่านต้องปลูกฝังความคิดที่ถูกต้องนี้ให้กับทีมงานของท่านตั้งแต่คนแรกบอกกับเขาไปว่า คุณแค่หาคนเอาจริงห้าคนเท่านั้น พูดกับเขาบ่อยๆเตือนสติเขางานของท่านมีแค่นี้ท่านนึกภาพดูสิเรียนตั้งแต่อนุบาลยันจบมหาวิทยาลัยท่านได้เงินเดือนเท่าไหร่เรียนสิบแปด สิบเก้าปีกับการมาเปรียบเทียบว่าถ้าท่านเอาจริงหาคนห้าคนเอาจริงให้ได้แล้วสร้างโรงลึกสามชั้นท่านว่ามันต้องใช้เวลาสิบแปดปีไหม บางทีมันอาจต้องใช้เวลา หนึ่งถึงสาม ปีแต่ท่านมีรายได้เดือนละล้านท่านว่าอย่างนี้คุ้มกว่าไหมเป็นท่านท่านจะเลือกอะไรเรียนสิบแปดปีออกมาได้เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน หรือตั้งใจเอาจริงในธุรกิจเครือข่าย หนึ่งถึงสาม ปีแล้วมีรายได้เดือนละล้านจากการสร้าง ห้าสายกว้างลึกลงสามชั้นแล้วทะลุลงไปเรื่อยๆท่านตอบผมหน่อยท่านต้องการอะไร แล้วถ้าท่านได้ดูวิดีโอนี้หรือได้ฟังข้อมูลนี้จากการที่มีคนเขารักท่าน เขารู้ว่าท่านเนี่ยยังไม่เข้าใจเขาอยากให้ท่านเข้าใจ ท่านต้องกลับไปขอบคุณเขาเลยนะ เพราะถ้าท่านตั้งใจฟังผมเนี่ย ท่านจะเข้าใจแล้วว่าโอ้ตายแล้วที่ผ่านมาฉันอคติไปเองฉันไม่เข้าใจธุรกิจเครือข่ายไปเองโถอยากจะกอด ขอบคุณเหลือเกินเพราะฉันเห็นแล้วว่าฉันจะสามารถออกจากชีวิตที่น่าเบื่อหน่ายทำงานตลอดแถมเกษียณแล้วก็ไม่มีเงินด้วยถังแตกกันหมดนะคนส่วนมากส่วนมากไม่มีเงิน แล้วตอนที่ทำงานอยู่เนี่ยก็ไม่มีเงินมีใช้เดือนชนเดือน แล้วต้องกังวลด้วยหลังจากเกษียณหรือโดนซองขาวแล้วฉันจะอยู่ยังไงท่านเห็นไหมในข่าวอ่ะร้องไห้ร้องห่มตกงานร้องไห้อยู่มาสามสิบสี่สิบปีน่าสงสาร เพราะอะไรเพราะ ความแตกต่างของคนที่เขาออกจากงานประจำได้กับคนที่ออกจากงานประจำไม่ได้คืออะไรรู้ไหมเวลาหลังเลิกงาน คนที่ออกจากงานประจำไม่ได้ไม่ใช้เวลานี้ในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองเหมือนท่านแต่คนที่ออกจากงานประจำได้คือ แม้จะผมจะไลฟ์ดึกขนาดไหนท่านยังนั่งฟังอยู่ท่านคือคนที่สุดยอด ท่านคือคนที่จะประสบความสำเร็จท่านต้องถ่ายทอดสิ่งเหล่านี้ให้กับ คนของท่านรวมถึงผู้มุ่งหวังของท่านว่า หนึ่งถึงสาม ปีชีวิตไม่เหมือนเดิมอีกเลยอิสรภาพทางการเงินและเวลาสามารถเกิดขึ้นได้ในธุรกิจเครือข่ายครับ หนึ่งถึงสาม ปีนี้ครับ